ถ้าเอ่ยถึงจังหวัดภูเก็ต ทุกคนก็จะนึกถึงสภาพภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเกาะ มีพื้นที่สวยงาม สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมาก ในอีกมุมหนึ่งถ้าเรามาโฟกัสในเรื่องของด้านการศึกษา ภูเก็ตของเราเนี่ยมีรูปแบบการเรียนการสอน การจัดการศึกษาแทบจะทุกรูปแบบที่มีในประเทศไทย ด้วยความที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นจึงมีประชากรที่อาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นจำนวนมากเกือบ แปดสิบ ประเทศทั่วโลก มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีหลายเชื้อชาติ หลายศาสนา ในการจัดการศึกษาต้องตอบสนองให้กับคนทุกกลุ่มในจังหวัดภูเก็ต
เราควรจะมีบ้านเนี่ยสักสิบเสาบวก เป็นบ้านที่มีหลายเสา มันมีอยู่หลายตัว GEM G ก็คือ Gastronomy E ก็คือเรื่องของ Education คือการศึกษา M ยกกำลังสาม Marina Medical Hub หรือเรื่องของ Wellness MICE City ตัว S เรื่องของ Smart City เรื่องของ Sport Tourism อันนี้คือเสาต่างๆนี่นะครับ ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัว E ตัวของการศึกษาตัวของ Education ทิศทางในการพัฒนาที่สำคัญคือเราจะต้องมาทำเรื่องการศึกษา การสร้างคนจึงถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ทุกเสาเนี่ยมันจะต้องมีคนเข้าไปอยู่ตรงนี้ เด็กทุกคนภูเก็ตเนี่ยควรพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วถ้าพูดภาษาจีนได้ภาษาอื่นได้ก็จะทำให้เขามีช่องทางในการเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเขาเยอะมากขึ้น ซึ่งเหล่านี้เป็นสาระอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ที่ทุกคนจะต้องมาช่วยกัน
จังหวัดภูเก็ตมีโรงเรียนนานาชาติอยู่ทั้งหมด สิบสอง แห่ง และก็กำลังจะขอเปิดอยู่อีกประมาณใน สิบ แห่ง นั่นก็แสดงว่าจังหวัดของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับและก็สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีมาตรฐาน ยกตัวอย่างโรงเรียนนานาชาติที่ใช้หลักสูตรของประเทศฟินแลนด์ ได้มีการจัดการศึกษาที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ สร้างบรรยากาศในชั้นเรียน รูปแบบการจัดห้องเรียน ให้อิสระกับผู้เรียน เรียนปนเล่น ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข
What's your favorite class? And what do you,
Art and Thai
art and Thai.
and technology
And technology. Oh yeah, she likes technology.
and P E.
For the younger kids, they love to play outside in the mud, some of them every day, in the water, catching tadpoles, catching frogs. They have a lot of choice in their learning. We really work on developing their critical thinking so they can solve the problems by themselves. They're learning to do things on their own and they're exploring outside.
ในเรื่องของนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยอย่างเช่นการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางของมอนเตสซอรี่นะคะที่จัดการศึกษากับเด็กปฐมวัย เป็นการจัดการเรียนการสอนเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบประสบผลสำเร็จได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง
การสอนแบบมอนเตสซอรี่นะคะก็คือเป็นการที่เราเน้นเด็กเป็นสำคัญค่ะ เราเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในการเรียนรู้แล้วก็ในการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องจัดสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับเขา เด็กทุกคนมีความชอบ มีความถนัด มีความสนใจ มีความอยากหรือว่ามีความไม่ชอบที่ต่างกัน คุณครูมีหน้าที่ที่จะเป็นผู้นำในการเรียนรู้ ให้เด็กได้สำรวจ ให้เด็กได้สังเกต ให้เด็กได้ทำแล้วก็ได้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง
จังหวัดภูเก็ตมีผู้ปกครองจัดการศึกษาในรูปแบบทางเลือกมากกว่า ห้าสิบ ครอบครัว ที่เราเรียกว่าโฮมสคูลหรือบ้านเรียน
การมาเรียน homeschool มันคือการยืดหยุ่นเรื่องเวลา มันเลยทำให้การเรียนรู้มันอยู่ได้ทุกที่ ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ของเขาได้หมดเลย คือมันเป็นประสบการณ์ที่ฝังลึกไปโดยธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อืม
ผู้เรียนเนี่ยเป็นคน เริ่มคิดเลยว่าเขาอยากจะเรียนอะไร
ใช่
เขาอยากจะดีไซน์ยังไง เขาชอบแบบไหน เราก็คอยสนับสนุนเขาอย่างเดียวครับ
ก็เลยมองเห็นว่าถ้าผู้เรียนพร้อมที่จะทำแล้วความรู้สึกที่เขามั่นคงอะค่ะในสิ่งที่เขาอยากได้อะมันก็จะเป็นไปตาม step ของมันไป
ให้เขามีความสุขในทุกช่วงวัยของเขานะครับ เป็นเด็กเจ็ดขวบที่มีความสุขแปดขวบที่มีความสุข
อืม
การทำบ้านเรียนผมคิดว่าผม support เขาในตรงส่วนนั้นมากกว่า
เรายังมีโรงเรียนของรัฐบาลที่กระจายอยู่ทุกพื้นที่ที่สามารถสนับสนุนผู้เรียนได้ทุกประเภทให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง
โรงเรียนอนุบาลภูเก็ตนั้นเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับ มีเขตการบริการเนี่ยนะครับทั้งจังหวัดเด็กที่เข้ามานะครับมี สอง ลักษณะก็คือลักษณะที่หนึ่งเนี่ยคือต้องจับฉลากเข้ามา ส่วนห้องเรียนที่ สอง ก็คือห้องเรียนภาษาอังกฤษก็คือ English Program เนี่ยนะครับเป็นการสอบ test เข้ามา เราไม่สามารถจะแยกแยะได้ว่าเด็กไหนเป็นเด็กพิเศษ เด็กไหนเด็กปกตินะครับแต่เมื่อเข้ามาหมดเนี่ยถือว่าเด็กทุกคนเนี่ย เรามีสิทธิทัดเทียมกันในทุก ๆ เรื่อง เรามีหลักสูตรภาษาต่างประเทศนะครับของเรามีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ใช้ภาษาจีนนะครับในการที่จะเป็นภาษาที่สามนะกิจกรรมที่เราให้เนี่ยนะครับจะเป็นการให้เด็กเนี่ยเลือกเรียนตามความสมัครใจโรลเลอร์สเก็ตกีฬา e-sport ซึ่งเป็นกีฬาใหม่ ก็มีการแข่งขันกันส่งเสริมในด้านของดนตรี กีฬากับดนตรีเนี่ยสามารถจะพัฒนาร่างกายและจิตใจและสมองของนักเรียนเนี่ยนะครับให้เจริญเติบโตคู่กันไปทั้งสมองซีกขวาและก็ซีกซ้ายครับ
ภูเก็ตเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ทุกโรงเรียนให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของรัฐบาลหรือท้องถิ่น
การจัดการเรียนการสอนอังกฤษเนี่ย teacher จะให้การจำก็จะมาการ speaking การ listening แล้วก็หลังจากนั้นมีการฝึก skill การพูด ขั้นตอนต่อไปก็คือการ talking จุดสำคัญในการพูดกับคนอื่น
แรก ๆ ที่มาเรียนก็ ยากนิดนึงค่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในการพูดเท่าไหร่ Teacher ก็ บอกว่าพูดไปเลยค่ะ ไม่ต้องแบบเขินหรือว่าอายที่จะพูด
This school has a lot of things that I haven't tried and many rooms that I haven't go yet. But I am very proud of this school that, that it have a lot of things and good teachers.
นอกจากนั้นยังมีการจัดการศึกษาให้กับเด็กที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เกาะ ครูต้องเดินทางไปโรงเรียนเพื่อสอนเด็กในทุกๆเช้า
ครูส่วนใหญ่ทุกคนเลยนะคะ จะอยู่ข้างบนบนฝั่งนะคะ การเดินทางอ่ะตอนเช้าค่ะคุณครูทุกท่านเนี่ยต้องมารอกันที่ท่าเรือพร้อมกันนะคะ ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้าเรือก็จะออก พอมาลงถึงฝั่งท่าเรือเกาะมะพร้าวเนี่ยเราต้องนั่งรถสามล้อ
ครูขับเอง ซึ่งก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของตัวเอง เราค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางนิดนึง เพราะว่าจากท่าเรือเกาะมะพร้าวไปโรงเรียนก็ระยะทางประมาณเกือบสองกิโลค่ะ
โรงเรียนเกาะมะพร้าวนะคะ คือเป็นโรงเรียนขนาดเล็กอะค่ะอยู่ในเกาะ
ครูจะต้องอยู่กับนักเรียนทั้งวันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงกลับบ้านที่เราจะต้องอยู่กับนักเรียน ซึ่งทั้งสอนนะคะ ทั้งนำนักเรียนกินข้าว ทั้ง control เรื่องปัญหานักเรียนที่ท้องเสียเรามาห้องน้ำไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ต้องจัดการแล้วก็ดูแลหมดเลย นอกเหนือจากภาระการสอนคิดว่าพลังที่ครูแต่ละคนต้องมีอะค่ะ ค่อนข้างเยอะ แต่บางวันเราก็มีไม่พอ พลังอะค่ะ เรามีไม่พอ เพราะว่าเราต้องอยู่กับเด็กตั้งแต่เช้าจนนักเรียนกลับ แต่ว่าเราก็ทำสุดความสามารถ ทั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองร่วมด้วย
เป้าหมายสุดท้ายที่เราต้องการก็คือให้เด็กหรือว่าผู้เรียนเป็นคนดี มีมาตรฐาน รู้และเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและของโลก เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ และเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ